ห้ามเอาของจากบ้านนู้นมาที่นี่เอาไว้ตรงนู้นแหละ ให้ไว้รับแขกที่บ้านนู้น ไม่เอาค่ะ อะไร มีคนบอกว่า ทำบ้านสองชั้นถ้าลูกอยู่ข้างบนแม่อยู่ข้างล่างไม่ดีหรือเปล่าเคยมีคนบอกค่ะก็เรื่องของอีคนบอกสิคะ ก็เรื่องของอีคนบอกค่ะอีคนบอกมีปัญญาในการที่ โอนเงินให้แม่ล้านหนึ่งแบบกูปะล่ะถ้าไม่มีปัญญาก็หุบปากไปค่ะไม่ใช่บ้านมึง มันไม่เกี่ยวหรอกค่ะ
ไม่เกี่ยวกันหรอกจะไปเอามาเก็บ
อย่าไปคิดทำไมล่ะทีนี้ก็ตายหาและคน
พ่อแม่แกก็จะขึ้น
อันนู้นไม่โดนอันนู้นไม่ได้อันนู้นไม่ดีเป็นลูกอยู่ชั้นบนแม่อยู่ชั้นล่าง ตายหาแล้วเนี่ยกูว่าจะเอาพระไว้ชั้นล่างกูคงไม่ต้องไปอยู่ชั้นบนละชั้นบนก็สร้างไว้ให้หมานอนเถอะอยู่ชั้นล่างกันให้หมด เรื่องของแม่โคตรแม่มันค่ะ อีคนที่บอกถ้าไม่ได้ช่วยก็ไม่ต้องเสนอนะคะ หุบปากไปเถอะหุบปากไปเถอะค่ะความกตัญญูมันไม่ได้วัดค่ะว่าลูกอยู่ชั้นสองแม่อยู่ชั้นล่างหรอกค่ะนะคะ ก็ต้องตื่นก่อน นะ เนาะ นะคะ จบ นะคะ ไม่ต้องแจ้งเขาดีๆแล้วกูจะแจ้งอย่างนี้แหละกูรำคาญ ไม่ต้องมาแจ้งเขาดีๆค่ะสาว กูไม่ด่าโคตรแม่มันก็บุญแล้ว ไม่ต้องมาพูดชอบพูดอะไรให้คนอื่นแบบไม่สบายใจชอบพูดอย่างนี้แหละ ไม่ต้องมาพูดอย่างไหนดีเก็บไว้ใช้กับชีวิตโคตรแม่มึงเลย แบบไหนดีเอาไว้ใช้กับโคตรแม่มึงเลยเอาสิ่งที่มึงไปแนะนำคนอื่นไปใช้กับโคตรแม่มึงเลย ไม่ต้องมาใช้กับคนอื่นเขา ไม่ต้องมาพูด ชอบนะไอ้พูดให้คนอื่นไม่สบายใจชอบติชอบว่าอย่างนั้นอย่างนี้ไม่ต้องสารแหนค่ะ ไม่ต้องสารแหนเลิกสารแหนเลย เลิกสารแหนก่อนบ้านใครบ้านมัน บ้านกูส่วนบ้านกูบ้านมึงส่วนบ้านมึงกูยังไม่ไปติบ้านมึงเลย ไหนอีคนเนี่ยสร้างให้แม่สร้างบ้านให้แม่อยู่มึงเคยดูแลแม่หรือเปล่า สร้างให้แม่อยู่อย่างดีเลยเอาอย่าว่าแต่ชั้นสองจะสร้างบ้านให้แม่มึงอยู่ยัง อีดอก ก่อนจะมาติเนี่ยสร้างบ้านให้ได้อย่างกูก่อน20 ล้าน30 ล้านเนี่ย นะคะ ระหว่างให้แม่กูอยู่ชั้นล่างแบบนี้กับให้ปล่อยให้แม่กูอยู่กระต๊อบมึงว่ายังไงดีประกันเอาไหมยังไง จบ ดิฉันไม่ได้ว่าคุณค่ะอีฉันว่าอีคนที่มันพูดว่านั่นแหละ ดิฉันรู้ว่าคุณถามเพราะว่ามีคนถามมาว่าอย่างนั้นอย่างนี้เข้าใจดิฉันไม่ได้ว่าคุณดิฉันว่าอีคนที่มันทัก ดิฉันด่าอีคนที่มันทัก เข้าใจไหมไม่ต้องมาทักกู เฮ้ย เรื่องเยอะเรื่องมาก อย่างนั้นอย่างนี้ นะ เรื่องเยอะ เรื่องเยอะเรื่องมาก อย่างนู้นอย่างนั้นอย่างนี้ <laughs> สรรหามันอยู่คนละที่คนละส่วนแล้วมันไม่ต้องไปอย่าไปคิดเยอะ มันก็เหมือนฟีลลิ่งอะอย่าคิดแค่ว่าเป็นพ่อเป็นแม่เลยถ้าอย่างนี้ถ้าสมมติมึงมีบ้านสองชั้นอย่างเงี้ยสมมติว่าถ้ามึงมีบ้านสองชั้นต่อให้พ่อแม่มึงตายไปแล้วอย่างเงี้ยแล้วรูปพ่อแม่มึงอยู่ข้างล่างก็ไม่ได้เลย คนจีนก็คงตายหาแล้วมึงไม่เห็นศาลเจ้าคนจีนเหรอเขาวางไว้กับพื้นเลยนะ มันอยู่ที่จิตสำนึกเรามันไม่ได้อยู่ที่ว่าใครอยู่บนอยู่ล่างมันอยู่ที่จิตสำนึกเราความกตัญญูไม่กตัญญูมันอยู่ที่จิตสำนึกเราการเลี้ยงดูมันไม่ได้หมายความว่ามึงต้องเอาแม่แบกแม่มึงไปอยู่บนยอดเขาเอเวอเรสต์
ใช่ลูก
เข้าใจไหม
แค่ว่าดูแลพ่อแม่ให้ดีที่สุดไปก็เหมือน
ความกตัญญูถ้ามึงอยากให้แม่มึงอยู่สูงๆเป็นการถือว่าเป็นการกตัญญูมึงก็ต้องแบกแม่มึงขึ้นเขายอดเขาเอเวอเรสต์นั่นแหละจะได้ไม่ต้องอยู่ต่ำกว่าคนอื่น พาแม่มึงไปเลยขึ้นเขาเอเวอเรสต์ไปเลย จะได้ไม่ต้องอยู่ต่ำกว่าคนอื่นค่ะได้อยู่ที่สูงแน่นอน เดี๋ยวกูสร้างนี้เดี๋ยวกูสร้างอันนี้ละกันเนี่ยเดี๋ยวตรงยอดต้นไม้เนี่ย เดี๋ยวกูสร้างเขาเรียกอะไรนะ เนี่ยไอ้นั่งร้านละกันเนี่ยกูสร้างบนยอดไอ้ต้นพยอมเลยเดี๋ยวให้แม่ไปนอน บนปลายต้นพยอมนี่แหละเลิศ จะได้อยู่สูงๆไปเลย เหนื่อย วิธีคิดของคน ความกตัญญูมันอยู่ที่จิตใจมันอยู่ที่หัวใจข้างในลึกๆการปฏิบัติดูแลแม่จะอยู่ชั้นไหนก็ได้ขอให้มึงปฏิบัติดูแลเขาอย่างดีที่สุด ถ้าอย่างกูอ่ะปฏิบัติพ่อแม่ไม่ดีนะไม่ได้ว่าไม่ต้องมีใครปฏิบัติอย่างดีแล้วนี่กูจะออกเอาผาดให้แม่กูนั่งไปหาหมอเนี่ยอีคนที่มาเม้นเนี่ย มึงทำได้อย่างกูก่อนหรือเปล่า เนี่ยกูจะยอมเป็นหนี้กูไม่เคยเป็นหนี้เลยนะเนี่ยกูจะกู้หนี้ก้อนแรกกูจะผ่อนไฟแนนซ์กูจะออกเอาผาดให้แม่กูนั่งเนี่ย กูจะออกเอาผาดให้แม่กูนั่งไปหาหมอเนี่ย ไม่คิดว่ากูดูแลแม่ไม่ดีเหรอ ต้องตื่นก่อน ต้องตื่นก่อนค่ะ มัวแต่เชื่ออะไรกันแบบนี้แหละ มัวแต่เชื่ออะไรกันแบบนี้แหละมันต้องไปไม่ใช่อยากคนเราใช้ชีวิตอ่ะมันต้องไปโฟกัสที่แก่น ต้องไปโฟกัสที่แก่นที่สาระที่มันแท้จริงไม่ได้มาโฟกัสแต่เรื่องที่ว่า หลักฮวงจุ้ยอีที่มันบอกว่าอยู่ล่างอยู่บนเนี่ยมันพูดมันหลักฮวงจุ้ย หลักฮวงจุ้ยจะไม่ดีตัวเองอยู่ข้างบนพ่อแม่อยู่ข้างล่าง หลักฮวงจุ้ยไม่ดีกูไม่ได้ไปนั่งทับคอแม่กูที่ไหนล่ะมึงก็พูดเหมือนกูอยู่ชั้นบนแล้วกูขี่คอแม่กูอยู่ถ้าอย่างนั้นแหละมันลูกอกตัญญู กูไม่ได้ไปขี่คอแม่ที่ไหนล่ะ มึงก็ต้องตื่นก่อน ถ้ากูไปนั่งขี่คอแม่แล้วกูจะให้มึงมาด่ากูว่ากูเป็นลูกอกตัญญูกูไม่ได้ไปนั่งขี่คอกูไม่ได้ทับคอแม่กูอยู่ชั้นสองค่ะกูไม่ได้อยู่บนคอแม่ที่ไหนล่ะมึงก็ต้องตื่นก่อน ก็ต้องตื่นก่อนนะคะ นะ อย่าไปคิดมากค่ะอะไรที่มันไม่ใช่แก่นสารน่ะไปอย่าไปถืออย่าไปยึดเยอะอย่าไปถืออย่าไปยึดเยอะ ยึดที่หลักพอการกตัญญูพ่อแม่คืออะไรสิ่งที่มันเป็นกาสาระแก่นสารคือปฏิบัติดูแล นะคะ ดูแลพ่อแม่ด้วยสิ่งที่เราในฐานะที่เราพอมีจะดูแลได้มีกำลังดูแลได้ให้คุณภาพชีวิตของพ่อแม่ดีขึ้นการกตัญญูจริงๆคือการทำยังไงก็ได้ให้คุณภาพชีวิตของพ่อแม่เป็นอยู่ดีขึ้นตามอัตภาพท่านเจ็บไข้ได้ป่วยเราก็รักษาท่าน ไม่ทิ้งท่านรักษาท่านให้ท่านเข้าถึงการรักษาที่ดีที่สุด มีอะไรอาหารข้าวปลาอาหารปัจจัยสี่ของใช้ที่เราสามารถหามาได้ตามกำลังของเราอย่างดีที่สุดมีของอร่อยนึกถึงพ่อแม่ให้พ่อแม่ได้กินทำงานมีเงินมีรายได้นึกถึงพ่อแม่แบ่งปันให้พ่อแม่ใช้ เราใส่เสื้อผ้าใหม่ๆเราก็นึกถึงพ่อแม่ให้พ่อแม่ได้ใส่ด้วยเหลือก็แบ่งให้พ่อแม่หมายถึงว่าเหลือเงินก็ซื้อให้พ่อให้แม่ได้ใช้ได้กินเราใช้ของดีๆพ่อแม่ได้ใช้ด้วยอันนี้เรียกว่าความกตัญญูค่ะ ความกตัญญูไม่ได้แปลว่าพ่ออยู่ชั้นบนแม่อยู่ชั้นล่างลูกอยู่ชั้นล่างแม่อยู่ชั้นบนอันนี้ก็ต้องตื่นก่อน จบไปแล้วเทศแล้วแค่นี้แหละเดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่พาแม่กลับบ้านแล้วเนี่ย กูจะต้องให้แม่ขี่คอไปด้วยไหมจะได้กตัญญูขึ้นคอเลย แต่อยู่ข้างล่างแล้วมันไม่กตัญญูขี่คอ ขี่คอไปเลย
อันนี้ดีกันเถอะ
ไม่ต้องไม่ซ้อนเบาะข้างหลังเดี๋ยวไม่กตัญญู ต้องแสดงความกตัญญูด้วยการขี่คออยู่ได้อยู่ชั้นบน <laughs> ทุกคนแค่นี้ก่อนนะคะแค่นี้ก่อนนะคะแค่นี้ก่อนค่ะเดี๋ยวค่อยคุยกันใหม่